การได้มาติเบตเนี่ยเขาต้องได้ได้ประโยชน์นะ
ค่ะ
ไม่ใช่มาแล้วมานั่งเบื่อหน่ายเซ็งหาวแล้วก็หลับของครูนี่จะไม่มีบรรยากาศนั้นเลยทุกคนนี่ขมักเขม้นในการวาดภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกคนนี้จะมีความตั้งใจ
ค่ะ
อ่าก็ในแต่ละปีเนี่ยครูก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยครับจะมีเทคนิคการวาดภาพด้วยสีน้ำ
ค่ะ
การวาดภาพด้วยดินสอ drawing นะครับนี่คือพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วครูก็จะสอนตามพื้นฐานของวิชาศิลปะเลย
อา
อ่าแต่ว่าจะเป็นลักษณะของการเรียนรัด
เรียนรัด
ครับเรียนรัดคือจะไม่ไม่มีนั่งนับหนึ่งสองสามเพราะว่า
ค่ะ
เวลาหนึ่งวันเนี่ยเราต้องให้ประโยชน์กับเด็กสูงสุด
ค่ะ
นะครับครูก็จะสอนรัดรัดเข้าไป
ค่ะ
แต่ก็จะย้อนกลับมาบอกถึงต้นทางว่าสิ่งที่ครูสอนเนี่ยครูข้ามอะไรไปบ้างเพื่อให้เขารู้ว่าต่อไปเนี่ยอ๋อถ้าเขาจะกลับไปทบทวนเนี่ยเขาจะทบทวนได้ถูกต้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีการบ้านไหมคะเวลาให้เด็ก
การบ้านก็มีครับมีถ้าเกิดงานเด็กวาดไม่เสร็จเขาก็จะส่งให้ครูดูทางใน Facebook บ้างอ่าจะโชว์ให้ครูดูบ้างว่าเขาได้ไปทำต่อนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างน้องจูนก็เหมือนกันเวลาเขากลับไปวาดที่บ้านเนี่ยเพื่อนๆทุกคนจะเป็นแรงปลุกเร้าให้เพื่อนๆมีความรู้สึกว่าโอ้โหเรียนวันเดียววาดได้ขนาดนี้เชียวเหรออะไรเงี้ยครั้บวาดได้ดีมากวาดได้เหมือนอย่างน้องแบมแบมก็เหมือนกันนะครับครูอ่าน้องแบมแบมนี่จะมีข้อเด่นอยู่ตรงที่ว่าฉีกแนว
ค่ะ โอ ฉีกแนว
จะไม่ค่อยเป็นไปตามที่ครูสอนเท่าไหร่แต่นั่นคือความ
อา
ความพิเศษของน้องแบมแบม
อา
วาดมาตามครูสั่งเรียบร้อยพอตอนจบเขาจะเป็นตัวเขาเลยเขาจะละเลงไปเต็มที่เลยซึ่งครูประทับใจมาก
ค่ะ ค่ะ
ครูจะไม่เป็นครูที่ว่าต้องเอาตามใจครูแต่ครูนี้จะสอนตามใจเด็กแต่ขอให้เด็กเข้าใจที่ครูสอนอ่าก็ก็โอเค
ค่ะ อา ค่ะ อา